สวัสดีค่ะ เกษตรกาฬสินธุ์ pa.d channel มาปลูกข่าแดงนะคะ วันนี้มาปลูกข่าแดง แดดฮ้อนลมแรง ถ้าเข้าร่มก็เย็น ถ้าออกแดดก็ร้อน <laughs> ซื้อข่าแดงมานะคะ 350 บาทกอหนึ่งนะคะ ซื้อมากอหนึ่ง350 บาท จะมาปลูกตรงนี้ค่ะ เนี่ย ตรงนี้ระบบน้ำไม่ดีหรอก ระบบน้ำเราก็แค่ทำสปริงเกอร์ นี่ค่ะ ท่อนพันธุ์ หัวพันธุ์ พอดีลองย้ายออกเป็นอัน จะได้จักต้นอ่ะนะ ก็เลยย้ายออกไป เดี๋ยวตอนนี้จะเอาไปปลูกตรงโน้น ขุดหลุมไว้แล้วนะ เดี๋ยวจะไปปลูก มาพามาปลูก พามาปลูกค่ะนี่ปลูกได้ ปลูกเสร็จแล้วปลูกเสร็จแล้ว เหลืออีก2หลุม ปลูกเป็นตัวอย่าง ปลูกให้ชมปลูกให้ชมก่อน ค่ะ อันนี้เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักค่ะ ส่งให้เขากัน ก็เอาขาลงปลูก ดินกบ กดลงแน่นๆกดลงให้แน่น นี่ เสร็จขั้นตอนเดี๋ยวเอาฟางมาคลุมแบบนี้ นี่ฟางมาคลุมแบบมันเลยนี่ เสร็จแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้ว แถวได้2แถว ข่าแดงใหญ่ ปลูกข่าแดงใหญ่ ได้2แถว นะคะ เดี๋ยวฟางมาคลุม เก็บความชื้นไม่งั้นตาย งั้นไม่ติดนะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อย แดดส่องนะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกข่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะ ดู นี่ คือต้นข่าที่เอามาปลูก หนึ่งแถว สองแถวค่ะ นะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รดน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ รดน้ำเปียกๆ นี่ ข้างใต้จะเป็นแบบนี้เห็นไหม อันนี้คือปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักมาผสมกับดิน นี่เปลือกหอยมันนะ เปลือกหอยก็ดีอย่างหนึ่งนะ เวลาเราเอาฟางกลบหน้านี่ มันจะได้ไม่ติดพื้นมาก ได้ปลวกมาแอบแทะ นี่นะคะ แล้วก็เอาฟางมากลบปิดหน้าคุมดินไว้ ไม่ให้ดินแห้งเกินไป ไม่ให้ดินแห้งเร็วเนาะ นี่ ฟางมากลบ แต่ว่าลมแรงมากต้องหาอะไรทับฟางอีกทีนึง นี่ ลมแรงต้องหาอะไรทับฟางอีกทีนึง หาก้อนดินทับฟาง เวลานั้นก็เอาน้ำมาลดตรงนี้ได้เลยค่ะ เพราะว่าระบบน้ำบางท่อเราก็ยังไม่ได้ทำ เราแค่มีท่อ นี่ เราแค่ลากท่อมาแล้วก็มาเปิดใส่ถัง เปิดใส่ถัง แล้วก็เอาในถังรดตามต้นมัน แล้วก็มีสปริงเกอร์ ต่อไปก็จะใช้สปริงเกอร์ ตอนแรกเอาน้ำรดก่อน ตอนหลังก็เอาสปริงเกอร์เนี่ย สปริงเกอร์ย้ายได้ เดี๋ยวย้ายจากตรงนู้นมาตรงนี้ ย้ายได้ มาปลูกมันกำลังจะติดแล้ว ปลูกมันเทศ มันญี่ปุ่น นี่ <coughs> ปลูกมันนี่แหละ เป็นสีส้มนะคะ มันสีส้ม เนี่ย ยอดเขาปลูก ตอนแรกปลูกตรงนี้ เอาหัวขุดไปแล้ว ก็มาปลูกตรงนี้ ขยับมาหน่อยนึง ปลูกหน้าแล้ง หน้าฝน ถ้าเป็นหน้าฝนสบายเลย ตอนนี้ปลูกหน้าแล้งต้องให้น้ำเขานิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ มาลุ้นด้วยกันเด้อ ว่ามันจะติดไหม <laughs> จะงามไหม ติดหรอก จะงามไหมนะ นี่เป็นต้นยางนานี่ ต้นยางนา แล้วก็ต้นพยุง ต้นพยุงปลูกแค่ตรงนี้5-6 ต้นนี่ ตรงนั้นเป็นยางนาหมดเลย ข้างในนู้นเป็นยางนาหมด ทางนี้ก็จะเป็นสวนไผ่ นี่ก็ปลูกมันไว้กินมั่ง ขายบ้างนิดๆหน่อยๆขอบคุณมากๆทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะสวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ